ที่นี่เขามีอะไรคะน้องฟิว
มีของเล่นแบบว่าไม่ต้องหย่อนลงหย่อนเนี่ยคือเราเล่นได้เรื่อยๆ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 เรื่อย
ใช่ครับสำหรับคนที่เข้ามาพักที่นี่นะ สามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับ
ๆใช่นี่ไงตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่ม
โอ้โห ถ้าเล่นแต่แปดโมงนี่ก็คือยาวๆเลยดิ
ใช่ก็คือเราคุ้มเลยอ่ะ
เนี่ยเสียดายอันนี้ที่ฟิล์มเคยเล่นตอนมา
อ่ะฮะ
เนี่ยเขาปิด
ปิดปรับปรุงหรือเปล่า
อด
แอปพายหรือออลพายออลพาย
แต่ไม่เป็นไร ยังมีของที่แบบให้เล่นเยอะแยะมากมายนะครับไป
ใช่
ไปดูกัน
ใช่เราไม่ได้มานะอาจจะแบบมีอะไรเปิดอุ้ยนั่นไง
ว้าว
โอ้ยร้องหูยเลยเหรอ
อุ้ยไปเล่นกัน อ้าว
แต่ว่าข้างในก็มีของกินขายมาซื้อข้างในก็ได้
เฮ้ยตรงนี้มีอะไร
อุ้ย
มีโซนเหมือนแบบเป็นปลาโป่งบ้านเราแล้วก็มีอันนี้มีปีนเขาอยากปีน
โอ้ อันนี้คือกรีดการ์ดมากเลยเนี่ย
อยากเห็นหนูปีนเขาไหมหนูจะปีนขึ้นไปบนนู้นเลย
โอ้โหอย่าเลยค่ะ
ไม่ค่ะไปเล่นอันนี้ก่อนดีกว่าค่ะเล่นอันชิวๆก่อน
ไปค่ะทุกคนไปเล่นกัน อันนี้บอกเลยถ้าใครดูคลิปเก่านะคะคือเราอะชอบมาก
เมื่อห้าปีที่แล้วใช่ไหม
เล่นแบบ ใช่เล่นเกินสามรอบ ต่อแถวตรงนู้น
อ่ะป้ายเดี๋ยวต่อแถวกัน
ต่อแถวนี้เหรอ
ใช่
ฝากพ่อถ่ายด้วย
ฮึบย้อนวันวัน
พร้อมไหมอ่ะ
พร้อม
พร้อม พร้อมเหรอ
<laughs>
พร้อม
ไม่กรีดเสียงดังนะ
เดี๋ยวถ้ามีคนกรีดเดี๋ยวเราค่อยกรีดตามแต่ถ้าไม่มีเราก็ไม่กรีด
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะไม่ได้เล่นนาน
ใช่ที่นั่งสองคนเดี๋ยวหนูนั่งกับพี่ฟิล์ม
อ้าวถ้าเธอไม่นั่งข้างฉัน
จะนั่งข้างใคร บ๊ายบาย
รอดูด้วยว่าเล่นแล้วใครจะกรี๊ด
ใช่เฮ้ยบอกเลยว่าชิว
ชิลกี่โมง
เอาล่ะตอนนี้พี่ฟิล์มน้องฟิวขึ้นไปแล้วนะครับ เป็นไงพี่ฟิล์ม
สุดยอด
พี่ฟิล์มโดนยึดโทรศัพท์ด้วย เขาพี่ฟิล์มถ่ายรูปอยู่เขาไม่ไม่แล้วเขาเก็บไปเลย
เขาย้ายเข้ากระเป๋าไปเลย
เฮ้ยแม่บอกอยากเล่นด้วย
อะ
แม่ไม่เอาเหรอ
ไม่
ได้นะกี่รอบก็ได้ฟรี
อ้าวพี่เจนอ่ะ
เขาเอากระเป๋าไปเก็บ
อ่าถ้าเราของท่านบุฟเฟ่ต์แล้วทักไลน์ผมได้เลยนะครับ
อ๋อ
ผมจะรออยู่ตรงระเบียงบรรยางนะ
ได้ครับ ได้ครับ
ได้ได้ได้
เพราะว่าผมจะเป็นคนถือตัวครับ
ได้ครับ โอเคขอบคุณครับ
ได้ได้ อ่า
อ่ามา น้องฟิวเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
หมุนแบบสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้
อะไรนะอะไรนะพี่ตาลบอกขอรอบนึง
น ไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเล่นด้วยไปไหม
ไม่เอา <laughs> กลัว
ไปสิเดี๋ยวยืนถ่ายรูปให้
มันหมุนแบบ หมุนเหมือนอย่างนี้เนี่ยทุกคนจากตรงๆคือเอียง
เออ
หมุนจนมึนอ่ะ
เลย
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูตอนอื่นกันดีกว่านะที่นี่ก็มีหลากหลายมากเลยนะ
ใช่
รถบัมไม่ใช่
ไม่ใช่พ่อดูเขา
อยากได้ฟิวอยากได้
แพนด้า
โอ้โห
คืออยากรู้ว่าแบกกลับยังไง
นี
เออ
่ ธรรมดาที่ไหนล่ะ
นี่พี่ตาลเขามา survey เขาบอกเดี๋ยวจะพาวันใหม่มา โอ้ยต้องเล่นรุ่นนี้แล้วพวกตัวเนี่ยเนี่ย
น่ารักจังเลย
สิ่งช้า
น้ำหนักไม่ได้
ฮะ
มันสูงนะ
แล้ว
แม่กับพี่ตาลจะขึ้นอันนี้วะ
แยกเด็กเล่น
ใช่แล้วก็ฝั่งนี้มีรถบัมป์ด้วย
เฮ้ยรถบัมไหม
แต่คนเยอะมากเลยอ่ะ
เล่นไหมเล่นไหม
ฮะ
รถเยอะมากเลย
เดี๋ยวไปดูก่อน
ไม่ขอนั่งน้อย
อ่ามา
รถน้อยกว่าคน
เหรอ
ใช่ เอาอันที่คนน้อยๆดีกว่าแม้เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปกิน
เออ
แม่
เออแม่ไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า
ไปเล่นคนน้อยๆกัน
ป่ะจริงๆเขามีหลากหลายมากนะในเนี้ย
แล้วมันมีหลายชั้นนะ
ใช่
ใช่ข้างบนก็มีอีกนะ
เดี๋ยวเล่นเหนื่อยเราเรา เขาไปกินข้าว
เล่นเหนื่อยแล้วค่อยไปกินข้าว
ใช่ อ่าไป
นี่โคอาล่า
เอ๋เขานำมาทางนี้แม่เขาจะเล่นอันนี้เว้ย
เอากลับลำบาก
อ้าว
พี่ตึกพี่ตึกไหม
<laughs> จำได้ไม่เอาแล้ว
ยังไงก็ได้ของขวา
<laughs> จริงดิ <laughs> เฟรมพี่ก็อำเก่งอ่ะ
น่าเชื่อไหมเนี่ย เออ
ยังไงก็ได้ของขวัญอีกแล้ว
จ้าแน่นอน
<laughs> โอ้ ไหนมันยังไงอะครับพี่
ดาคุณพี่อันนี้
อันนี้เสร็จปุ๊บ
ดาลันดาลันหมี แบตคะแนนนะ
อ่า อ่า
and สองแสนได้ห้าตัว
อ่า
บวกคะแนนได้ห้าตัว and แชนะสิบ get uh, medium size
อ๋อ
สามสิบเก้าได้ large
อ่าละ
อ่าหกสิบห้า get giant
อ่าฮะ
จุดใหญ่ได้ตัวใหญ่ and จุดเล็กได้ตัวเล็กใช่
อ๋อ
สองแสน
แน่นอนแน่นอนได้ผู้ชนะ
พูดง่ายๆได้แน่นอน
ใช่แน่นอน
นี่อันนี้ชอบฝั่งเนี้ยแต่ชอบฝั่งนี้อะดิ
อันนี้สามลูกใช่ไหมสาม
ให้พี่เขาโยนให้ได้ไหม
สามเกมแสนหนึ่งก็คือ หนึ่งเกมหนึ่งเกมได้สองลูก
มันเด้ง
แต่สามเกมมาในนี่อ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาทำให้ ดู
Can I test
อ๋อทำให้ดู
อ๋อไม่ได้อะ
หนึ่งลูก
หนึ่งลูก
สองลูกได้หนึ่งตัว
โอ้ เราโยนไม่ได้หรอก
เนาะ
ได้ไหมอ่ะ
น้อยอ่ะ
หนึ่งเกมแสนหนึ่งสามเกม
ป๊าด
หนึ่งเกมสองลูกอุ้ยแปลว่าสามเกมก็หกลูก
พ่อเห็นพี่เขาโยนอ่ะแบบต้องให้มัน
สองลูกสองลูกหนึ่งเกมได้หนึ่งตัว
อ๋อ
หนึ่งเกมมันไม่ได้
เดี๋ยวพอเราเล่นมันกระเด็นออก
อ๋อ เออ เอาไงไม่เอาดีกว่า
เออไม่ได้อ่ะอันนี้น่าเล่นกว่าฝั่งนู้นนะ
ตักได้แน่ๆอ่ะเออ
เออสุ่มได้แน่ๆ
ยังไงก็ได้ของขวัญ
เอออ่ะไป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 
เอาสิ
โอ้โห เอาสิพี่เขาแบบขายเก่ง
แน่นอนนะ แน่นอน
แน่นอนใช่ไหมพี่
ได้แน่นอนจ้าโอ้ไฮค่ะ
ไปดูด้วยนะไปดูด้วยนะ YouTube Happy Channel
อ่า check out
ฮะ
check out ของไม่ต้อง
<laughs> ฟังไม่ออกเลยพูดไทยอยู่ตั้งนาน
นิดหน่อย
อ๋อนิดหน่อย
อ่ะสิบเดือนปีนี้ค่ะอ่าฉันเรียนภาษาไทยค่ะ คอนแคนคอนแคน
อ๋อ ก็ขอนแก่นอีกแล้ว
ใช่
ออกไปเรียนที่ขอนแก่น
อ่าฉันเรียนภาษาไทย
อ๋อภาษาไทยที่ขอนแก่น
อ่าค่ะค่ะ
เออโอเค
อ่ะบิว
I want I want this
อ่า just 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 one
อ๋อ
ใช่ใช่นั่นไง
Okay, now let's see your number.
See your number.
Okay, let's see.
เดี๋ยวเดี๋ยว
สอง
Ah, สอง
Medium or not?
No, two,
อ๋อ
uh, ten.
ten
Ah, ten.
ten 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 ten
สอง
ไม่บวกกัน
Ah, bukan.
อ๋อ
เขาบวกลบกัน
Ah, two.
Two อุ้
เฮ้
ย
ย
อุ้ย
So you have nineteen. Nineteen.
Nineteen
Ah, you get a medium price.
medium
Medium price here.
อ๋อโอเค
Ah,
รอบนี้มาเป็นขบวนนีโม่
which one do you want?
เอาตัวไหนดี
เลือกเอา
ให้วิมเลือกนีโม่หรือว่าดอลลี่ หรือว่าจะเอาเต่า
แล้วแต่เลือกเลยเลือกไม่ถูก
แม่เอานีโม่ดอลลี่หรือเต่า เต่า I want turtle.
กรีน
Okay.
หาเต่าน่ารักน่ารักกัน
โอเค
Okay, congratulations.
thank you. ติ๊ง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 
รถไฟมา Okay, bigger, bigger.
ติ๊งติ๊งติ๊ง ไม่ คืออยากเล่นเพราะว่ามีกระดิ่งแน่
อ๋อโอเค
ไหนวีมาอวด มาอวดก่อน มาอวดก่อน
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่เราได้เด็กๆมาสองแล้ว สีเขียวกับชมพูรักสถาบันบางประกอบ
พอแล้วค่ะ
พอแล้วพอแล้วนะแม่บอกพอแล้ว
อ่าพอแล้วอ่าไป
ไป
เดี๋ยวไปเดินดูกันต่อที่นี่มีอะไรให้เล่นอีกหรือเปล่าครับ
อันนี้เล่นไหม
ไม่เล่น
เล่นรถบัมยัง
ฮะ
เล่นรถบัมยัง
ยัง
คนน้อยแล้วนะไปเปล่า
ไปปะไปค่ะทุกคนเราจะไปเล่นรถบัมกันพี่เจนเล่นไหมเล่นเขานักแข่งเก่านะคนเนี้ยเขาจะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่างงี้ more energy more energy boost boost boost
เยี่ยมบอกเยี่ยม
อ่ะ
ไปเล่นรถบัมกัน
บอกไงว่าฉันจะรอชมวิดีโอของคุณนะคะ
ไปค่ะทุกคน
อ้าวก็ไม่มี
แม่เล่นไหม
มามาอ่าพี่เจเล่นเปล่า
เล่นครับ
อ่าไป น้องฟิวเล่นเปล่า
เล่น
โอเค
let's go
พี่เจเล่นเปล่า
เล่นครับ เล่นเล่นเล่น
โอ้ยอยากเล่นด้วย
มาเลย
โอ้โห
เมื่อกี้นะคะแล้วไหนก็ไปเล่นรถบัมมานะคะ บอกเลยนะว่าสนุกมากแบบชนอึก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 โอ้โห
เขาเล่นมาเพื่อชนน่ะคนแก่เขาบอกว่าปวดหลังกันเลยตรงนั้นน่ะ
ลาใครอ่ะ
จริง ว่านั่งตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ
หันหลังไปดู
ไหนอ่ะ
เนี่ยดูดิ
<laughs> พี่ตาล
ลาพี่เจกับพี่ตาลเหรอ
พี่ตาลครับคนเดียวเลยครับ
ลา
จี๊ดเลยอะเจ็บคอไปหมดเลยเนี่ย
ลา
พี่ตาลต้องเก่ง เวลาเขาจะมาชนพี่ตาลต้องเก่งสู้
<laughs>
ไม่เก่ง
อ่าได้ จะบอกว่าที่นี่นะครับมีเครื่องเล่นเยอะแยะมากมายนะแต่ว่าเราเล่นแค่บางส่วนนะครับเราไม่สามารถเล่นทั้งหมดได้นะ
ใช
วันนี้มาเล่นแบบว่าขำๆ
่
enjoy วันแรก
ใช่อ่ะไปงั้นเดี๋ยวดูกันว่าหลังจากนี้เราไปทำอะไรต่อกันครั
ค่ะ
บ โอเคนะครับหลังจากที่ออกมาจากสวนสนุกนะครับบอกเลยว่า เริ่มมืดแล้วนะครับตอนนี้แล้วบรรยากาศคือดีมาก
ใช่เย็นสบายมาก
ใช่ไหม
ดู
สวยมากแต่ ข้างหลังอ่ะหู
หมอก
มีหมอกกับฟิว เอาละครับตอนนี้นะก็เป็นเวลาหกโมงกว่าแล้วนะเดี๋ยวเรามาทานอาหารเย็นกันดีกว่านะครับ
ใช่ไปดูกัน
วันนี้เราทานเป็นบุฟเฟ่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะมีอะไรบ้างนะ เฮ้ยของกินเพียบเลยฟิว
ขนมน่ากินมาก
เหรอขนมอ่ะนะ
ใช
ขอ่เก็บบรรยากาศก่อนละกัน
ได้เดี๋ยวให้พี่ฟิล์มถ่ายลงช่องพี่ฟิล์มก่อนเดี๋ยวเรามาเดินดูเดี๋ยวฟิล
นี่ฝั่งนี้เป็นพวกน้ำผลไม้
รอ
มีอะไรอ่ะสตรอเบอรี่กับฝรั่งอะไรอย่างงี้ด้วย
อ่ะไปเดี๋ยวเดินดูฝั่งนี้เดี๋ยวของหนักท้องมีอะไรบ้าง เหมือนมีอาหารซีฟู้ดด้วยนะ
ไม่ใช่ อ่ะฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบว่าเมนูร้อนของร้อน
อ่าฮะ
Hot Dishes Station
ว้าว
อุ้ยร้านนี้คืออะไรแผ่นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
กินไม่เป็นเหรอ
เปิดด้วยพี่เปิดอันนี้แล้ว
ข้าวหมก
เหมือนแกงเลยนะ
เหมือนแกงแบบของคนไทยอะ
ใช
อาหาร
่
ข้าวผัด
ไทย
เฮ้ยของกินก็เยอะอยู่นะ
อันนี้อันนั้นบ้า เขาเรียกอะไรนะแหนมยวนอะไรสักอย่างห่ออ่ะเขาเรียกอะไรนะ
<laughs> เรียกไม่ถูกเหมือนกัน อ่ะเดินดูก่อนของกินก็หลากหลายอยู่นะฟิล
ใช่แล้วก็มีแบบว่าซุปหอย แล้วก็มีกุ้ง ฝั่งนี้อะไรอ่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นหอยเหมือนกัน
อ่าฮะเดี๋ยวดูฝั่งโน้นเนี่ยฝั่งโน้นมีอะไรฮะ
ฝั่งนู้นเขาต่อแถวกันเต็มเลยน่าจะเป็นพวกแบบว่าไปดูได้ไหมหนูมองไม่เห็นเหมือนกัน
ไปดูไป
เดี๋ยวขออ่านก่อนแป๊บนึง อ๋อเป็นพวกเกี๊ยวแล้วก็มีแบบว่าเป็นซอสนู่นนี่นั่นเป็น feel แบบว่าของทานเล่นกรุบกรุบกับกับ
อ๋อ อ่าของทอดว่างั้นคนต่อแถวกันเยอะมากเลย
ใช่ ต้อง
เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ก่อนไป เฮ้ยนี่อะไร
ฝั่งนี้เปิดหรือเปล่า
ไม่ใช่นะ
ใช่
เป็นอาหารที่แบบไม่รู้จักอ่ะ
นี่มาดูมาดูใช่มันคือเปิดทุกคน
ใช่เหรอ
นี่ ใช่เฝอ
อ๋อใช่จริงๆด้วย นี่เลย
อุ้ย อยากกินเฝอ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวน้องเฟยมาซื้อเดี๋ยวมาสั่ง
อ่ามาฝั่งนี้มีอะไรโอ้โหคนต่อยาวมาก
อันนี้น่าจะเป็นของแบบว่า limited edition
ใช่ไหม
น่าจะเป็นพวกแบบว่าของกรอบมีอันนี้ด้วยนะหมูกรอบมีแบบว่า ของที่ทางฝั่งนู้นหนูว่าน่าจะต่อแถวฝั่งนู้นกัน
อ่าฮะคนต่อแถวเยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร
อ่าฮะฝั่งโน้นเลยสลัดก็มีฟิล
พ่อพี่ตาลต่อแถวอยู่
ไหนอ่ะ
พี่ตาลแม่
แม่แม่ก็อยู่โน่นเหรอ
อุ้ยเดี๋ยวแม่ก็ตักมาให้เรากินเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องต่อ
อ่า อ่าเดินไปบอกแม่ตักเผื่อเยอะๆด้วย
โอเค
<laughs> เฮ้ยอันนี้ก็น่าทานอันนี้ก็น่าทานฟิล
ใช
อุ้ย่ฟิล์มรู้สึกว่ามันหลากหลายเราต้องรีบตักแล้วแหละเพราะคนเริ่มทยอยเข้าแล้ว
ใช่ครับอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวตักอาหารก่อนครับผม
ไปตักอาหารก่อน
โอ้ยแม่ มื้อค่ำของเราคือแบบล้ำมากอะบอกเลย
ใช่
ของกินแบบจุกๆเลยอะครับ
เยอะมาก กินแล้วนะ
นี่ดูก็ทำหน้า โอ้โห ขอดูหน่อยแม่
หมูกรอบ
โอ้โห เป็นไงแม่
อืมหมูกรอบเขา อร่อย ตะโกนมาเลยอะ อร่อยอร่อยหมูกรอบอร่อย
อร่อยใช่ไหม
สปาเกตตี้ก็อร่อยนะ
โอ้ย
น้ำจิ้มอย่าจิ้มเยอะนะ
เห็นแล้วแม่
อร่อยใช่ไหม อ่ะโอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมื้อค่ำของพวกเรานะ เดี๋ยวเราทานเสร็จไปทำอะไรต่อ เดี๋ยวมาตามดูกันนะครับ